ยี่สิบแปด พระองค์เท่ากับบันทึกวิวัฒนาการของจิตทั้งจักรวาล แต่ละพระองค์เกิดในยุคกับสภาวะที่แตกต่างกัน เองเลยเห็นว่าแนวสอนแต่ละองค์ไม่เหมือนกันเลย เพราะแต่ละองค์เกิดมาแก้ ปัญหาของจักรวาลในยุคนั้น เหมือนบันได ยี่สิบแปด ขั้นที่จิตของเรา ต้องปีนผ่านทั้งหมด ไม่ว่าเองจะจำได้หรือไม่ก็ตาม แล้ววิวัฒนาการจิตคืออะไร คือการที่จิตจากเดิมเป็นเพียงประกายรู้เล็กๆ ค่อยๆสะสมประสบการณ์ ผ่านยุคไฟ ยุคน้ำ ยุคลม ยุคว่าง ผ่านกับหลายครั้ง ผ่านความเกิดดับนับไม่ถ้วน จนถึงจุดที่ จิตเริ่ม เรียนบทเรียนของจักรวาล บทเรียนเหล่านี้ถูกสรุปไว้ในรูปของ ยี่สิบแปด พระพุทธเจ้า แต่ละองค์เป็นตัวแทนบทเรียนของจักรวาล เช่น พระตานังการะเท่ากับดับไฟของอารมณ์ พระเมธังกรเท่ากับปัญญาต้องคูเมตตา พระสารนังกรเท่ากับสัจจะเป็นที่พึ่ง พระทิปังกรเท่ากับศรัทธาเป็นแสง พระโกณทัญญะเท่ากับ เข้าใจอนิจจัง พระปทุมุตตระเท่ากับเห็นตำแหน่งแห่งแสง พระศากยมุนีเท่ากับความจริงสูงสุดในโลกมนุษย์ นี่ไม่ใช่ประวัติพระพุทธเจ้า แต่มันคือแผนที่การเติบโตของจิตเราเอง ไอ้ยี่สิบแปดพระพุทธเจ้านี่ มันไม่ใช่รายการชื่อหรอกเว้ย มันคือ ยี่สิบแปด ชั้นที่จิตของเองเคยไต่ผ่านมาแล้ว ไต่จนมาเกิดในยุคนี้ เพื่อเรียนบทสุดท้ายในโลกมนุษย์ บทของความจริงที่สูงที่สุด